ไม่สวยเลย
นั่งออรออยู่เลยกูใช้ไปล่ำหัวนุ
แล้วเดี๋ยวตาหมวยถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวอะไรนี่วันเที่ยงแล้วไปเอาหัวไปล่ำก่อนไป
แล้วมันก็กินหญ้าอยู่ตรงนั้น
แล้วมันไม่มีอะไรกินแล้วแหละตรงนั้นนั้นแล้วที่นอนมันอีกกินปื้อ ไปเลยไป นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เลย เหนื่อยกู
มึงก็ไม่รู้จักไปหากินเองมั่ง เอา ฮัลโหลเธอ อ๋อแม่ให้มาเฝ้าร้านอาหารคนมันเยอะ แม่ให้มาคิดตังค์ เออนี่ยังคนเยอะอยู่นี่ แล้วร้านอาหารนั่นแหละที่เขาบอกให้ตัวเองฟังอ่ะ ที่มันเป็นโรงแรมมัน เออนั่นแหละ อืม แล้ว ก็เหนื่อยหยิดหุ้ยนี่เรามานั่งคิดตังอย่างเดียวแม่ให้มาคิดตังอย่างเดียวเอง
อีหมวย
แม่
นู้มึงไม่เห็นดูหัวมั่งเหรอ
ตัวเองแค่นี้ก่อนนะแม่มา แล้ว แล้วมันกินหญ้าอยู่ได้เดียวหมวยไม่อยากรบกวนมัน
กินหญ้าอะไรนุหญ้าเหลืองจิ้มแล้ว
แล้ว
แล้วทำอะไรเรา เล่นโทรศัพท์กับแควนเราเหรอ
ไม่ได้แหลงหมวยก็นั่งเฝ้ามันอยู่นี่ไงให้มันกินหญ้าตรงนั้นเม็ดก่อน
มึงเอางัวไปล่ำเลยไป แล้วก็วันเที่ยงไปให้น้ำมันกันคุยออกไปบ้านนาโบมึง
แล้วร้อนอีตายโหงแม่
ร้อนเลยแต่ว่างัวนุงัวนุ มึงไม่เห็นดูงัวมั้งเหรอ
แล้วแม่ไม่เห็นดูหมวยเออ
ก็เห็นดูนี่พอเลี้ยงงัวนี่ได้ขายเหลาได้ตังค์ส่งมึงอะไรเรียนเวลานู้น
แล้วหวังอีได้ขาย
ขายงัวให้ควายเรียน ชาติ
ลากกันบอบเลยงัว กี่ปีนู้ตัวได้ขาย
เดี๋ยวถ้า เออเวลานู้นมันเกิดลูกหลายอีหมวย
มันเกิดลูกเราหมวยก็ต้องลากมันไปกินหญ้าเรา
มึงนี่มึงไม่เห็นไม่เห็นค่าของงัวนี่มึง เลี้ยงงัวปานนี้แหละมึงอีอายใครเราตังเพ คนเลี้ยงงัวรวยรวยเพเลย
แล้วแม่รวยเออ
กู เออเดี๋ยวกูจะรวยแล้ว เดี๋ยวกูออกไปบ้านนาโบมนะ เดี๋ยวถ้ากลับมางัวยังอยู่ตรงนี้นะ กูลากมึงอะไรไปกินหญ้าก็เลย ชาติ มานั่งหยอบแหลงโทรศัพท์อยู่
อีนี่ก็ ไปไปกินหญ้า